สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูเล็บครุฑสีทองของบ้านไร่วังพยอมนะคะ เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะสำหรับผู้ที่นิยม การปลูกไม้มงคลไม้ประดับปลูกไว้เป็นอาหารตาอาหารใจนะคะ ไม่ใช่อาหารปากท้องนะคะ เป็นไม้สวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ประดับ โต๊ะ ประดับมุมห้องได้นะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมา เปลี่ยนกระถางนะคะ กระถางอันนี้คือกระถางห้านิ้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะย้ายใส่กระถางแปดนิ้วนะคะ เพราะของเขานี้อันนี้ก็ เมื่อปีที่แล้ว บ้านไร่วังพยอมก่อนโควิดมานะคะ ก็ชำใส่แก้วกาแฟแบบนี้นะคะ สั่งแก้วกาแฟมา สี่เถา ปักชำ เล็บครุฑสีทอง เล็บครุฑใบด่าง และก็พันไม้นานาพันธุ์นะคะ ก็เป็นอันที่ว่าจำหน่ายได้ดีพอสมควรนะคะ ส่วนมาตอนนี้ก็ มีเหลือ ตอนก่อน พอโควิดมา ก็ต้องรีบ เก็บกลับบ้านนะคะ ก็เหลืออยู่แค่นี้ วันนี้ก็จะมาขยาย ลงถุงดำหรือว่าลงกระถาง ก็แล้วแต่ เหมาะสมนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ แล้วก็ ดินของเราก็เหมือนเหมือนเดิมนะคะ มีทั้ง ถ่านมีทั้ง ดินมีทั้งขุยมะพร้าว ตอนนี้ มะพร้าวสับสั่งมาแต่ยังไม่ได้มานะคะ เดี๋ยวเราก็ จะเอาพุ่มนี้ลงก่อนนะคะ กับกาแฟ ยังเสียดายแก้วกาแฟนี้อยู่นะคะ นี่ค่ะ รากเต็มเลยนะคะ อืมหรือบ้านเราของเจพยอมจะเอาปลูกลงดินดี เอาไว้โชว์ทำเป็น ทำเป็นสวนหย่อมในกระถางน่ากลัวจะดีเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยว เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเอาในถุงนี้ ลงกระถางดีกว่า เพราะรากเขาก็ยาวเหมือนกัน นี่ อุ้ยมีตัวอะไรด้วย เดี๋ยวเอาดินออกอีกนิดนึง ใช้ได้ไหมเอ่ย ใช้ได้ไหมเอ่ย แล้วก็มาเอาดินใส่กระถางกันนะคะ อันนี้ถึงจะเอ็น บ้างไม่เป็นไรนะคะ เมื่อเขาอยู่ในที่อากาศสมบูรณ์ เป็นที่แจ้งโล่งนะคะ เดี๋ยวเขาต้นลำต้นของเขาก็จะกลับคืนขึ้นมาตรงแบบนี้นะคะ อันนี้ไม่ต้อง วิตกกังวลนะคะ เมื่อเขา รากเขาติดดีเราก็สามารถที่จะใส่ปุ๋ย จะรดน้ำปุ๋ยหมักหรือว่า จะใส่ปุ๋ยเคมีออสโมโคสอะไรก็ได้นะคะ ตามแต่เราชอบนะคะ อันนี้เราก็ เอาดินใส่เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ดิน บ้านไร่วังพยอมเอามาแต่ ดินกระถางเก่านะคะ ที่ บางทีต้นไม้ก็ จำหน่ายไปแล้วหรือว่าบางทีบางครั้งก็เป็นที่ว่า เขา ไม่รอดนะคะ ก็เอามาผสมใหม่ทำใหม่นะคะ ก็ผสมขุยมะพร้าว ผสมถ่าน เข้าไปนะคะ อย่าลืมนะคะการย้ายกระถาง ยังไม่ต้องใส่ปุ๋ยก่อนนะคะ อันนี้ดินจะเปียกไปหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ สวยสดงดงามนะคะ การย้ายเปลี่ยนกระถาง เปลี่ยนดินใหม่ของบ้านไร่วังพยอมกับ เล็บครุฑสีทอง ก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ เป็นไม้ประดับเป็นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศ ในสำนักงานในอาคารบ้านเรือนนะคะ นี่ค่ะ ถ้ายิ่งเขาได้ อยู่แดดจัดๆนะคะ สีของเขาจะเป็นสีทองเหลืองอร่ามเลยนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมไว้ในร่มนะคะ ก็จะได้สีแบบนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอม ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ